สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเราในวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้เรามาเจอกันเป็นคลิปที่สองแล้วนะ มาดูนะคะว่าแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปันในคลิปนี้จะมีเจ้าไหนกันบ้างเริ่มที่แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์พีแอดได้มาสองฉบับนะคะ แนวทางของแอดมินเล็กแอดได้มาสามฉบับนะ แนวทางของนางฟ้านาคี แนวทางของ okลอตเตอรี่นะคะ แนวทางของคุณม่อนชิโร่ แนวทางของแอดมาลี แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรแสง แล้วก็จะเป็นแนวทางที่แอดไปเจอมาเพิ่มเติมที่ท้ายๆคลิปนะคะ และจะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดโชยุนะ เรามาเริ่มดูทีละจักเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางของอาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ ซึ่งแอดได้มาสองฉบับนะ ฉบับแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขเด่นปักหลักสิบล่างนะคะอ่าสำหรับงวดแล้วก็เข้าใช่ไหมนี่ เข้าเลขแปดหลักสิบล่างใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันนะคะอ่าปักหลักสิบล่างให้มาคือ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็สามนะอ่างวดนี้ หลักสิบล่างจะเป็นอะไร เรามาลุ้นกันนะคะ ปักหลักสิบล่างของอาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ ต่อมาฉบับที่สองนะคะ ก็จะเป็นแนวทางแต้มรวมล่างนะ งวดนี้ให้มาคือ หก เจ็ด เก้า สอง แล้วก็แปด ต้องบอกว่าฉบับนี้นานๆทีแอดลงให้นะคะอ่ะเราก็มาลุ้นกันนะว่าฉบับนี้จะเข้าหรือไม่นะคะ ต่อที่แนวทางของนางฟ้านาคีโดยแอดแสงระวีคนโก้หรือว่าคุณแสงดาวคนโก้นะคะสำหรับเจ้านี้งวดที่แล้วนั้นก็เข้าใช่ไหม เข้าแนวทางเลขเด่นแปดกับห้าใช่ไหมคะแปดนั้นเข้าหลักหน่วยบนแล้วก็หลักสิบล่างนะคะ แล้วก็ห้านั้นเข้าหลักสิบบนนะคะ แล้วได้สองตัวใช่ไหมคะ นี่แปด ห้า สองตัวบนเข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ได้แปด สอง สองตัวล่างตรงๆนะคะ ได้คู่โต๊ดด้วยก็คือห้า สองบนใช่ไหมคะ อ่าสำหรับในงวดนี้แอดได้มาแบ่งปันมีใครเราก็ตามอยู่ไหมคะเจ้านี้ ให้มางวดนี้เด่นอยู่ที่สามกับสี่นะคะ เด่นอยู่ที่สามกับสี่แนวทางชุดสองตัวที่เด่นๆนะคะ ก็จะมี สาม สอง สาม สี่ แล้วก็สี่ สอง รอง สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม หก สาม เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด แล้วก็สี่ แปด นะคะ ให้กันสองตัวอยู่ที่หก แปด กับหก เก้า นะคะ ส่วนแนวทางชุดสามตัวให้มาทั้งหมดสี่หางนะคะ ก็จะมี แปด สี่ สาม หก สี่ สอง เก้า สี่ หก แล้วก็แปด หก สี่ นะอ่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับทางของนางฟ้านาคีโดยแอดแสงดาวคนโก้นะคะ เรามาต่อที่แนวทางของแอดมินเล็กนะต้องบอกว่าเจ้านี้แอดได้มาสามฉบับนะคะ ฉบับแรกนี้นะคะก็จะเป็นแนวทางเลขวิ่งเลขเด่น นะคะ เลขวิ่งเลขเด่นบนนะคะ เรามาดูนะฉบับแรกนะคะอ่าเขาบอกว่าแนวทางบนงวดนี้ให้วิ่ง เด่นอยู่ที่สี่นะคะเขาบอกว่าถ้าสี่มาจะมาได้ที่หลักสิบ นะคะและถ้าวิ่งเก้าเด่นเก้านี้ถ้าเก้ามาเก้าจะมาได้หลักร้อย นะอ่าต่อมาฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางชุดสองตัวบนนะคะก็จะมีสี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ดแล้วก็สี่ เก้า นะอ่าชอบหางไหนชอบตัวไหนนะคะก็จัดไปเลยนะคะแอดนำมาฝากแล้วนะคะสำหรับทางของแอดมินเล็กเนาะ ต่อมาฉบับที่สามนะคะก็จะเป็นแนวทางล่างนะงวดนี้ให้วิ่งรูดล่างแปดนะคะชุดสองตัวให้มาคือแปด สาม แปด สี่ แปด ห้าแล้วก็แปด หกเนาะงวดนี้จะเข้าหรือไม่แอดนำมาฝากกันนะคะแอดมินเล็กเนาะเรามาต่อที่แนวทางของ คุณม่อนชิโร่นะคะสำหรับเจ้านี้นั้นงวดที่แล้วก็เข้าเฉพาะแนวทางเลขวิ่งเนาะใช่ไหมคะอ่าเลขวิ่งบนแปด แปดนั้นเข้าหลักไหนคะ หลักหน่วยนะคะเลขวิ่งล่างแปด ก็เข้าหลักสิบแล้วนะคะแล้วนี่ ตัวการเห็นไหมแปด ห้า ห้า แปดไปขึ้นบนนะคะถ้าใครซื้อกันนะคะก็จะได้ นะ สำหรับในงวดนี้แอดก็ได้มาแบ่งปันนะคะงวดนี้ให้วิ่งบนอยู่ที่สามกับเก้า นะคะแล้วให้ชุด สองตัวบนมาก็จะมีสาม เก้า สี่ เก้าแล้วก็สาม ศูนย์ส่วนแนวทางชุดสามตัวเน้นๆอยู่ที่สี่ สาม เก้า นะ ใช่ไหมคะ สี่ สาม เก้า รอง หนึ่ง สาม เก้าแล้วก็ให้กันหนึ่ง สี่ เก้ากับสี่ สาม ศูนย์นะคะส่วนแนวทางล่างให้วิ่งอยู่ที่สองกับหกแนวทางชุดเน้นสองตัวอยู่ที่สอง หกรองเก้า หกแล้วก็ให้กันห้า หกนะงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะคุณม่อนชิโร่นะเรามาต่อที่แนวทางของ okลอตเตอรี่นะคะสำหรับงวดแล้วต้องบอกว่าเข้าหนอเข้าตัวไหนคะ เข้าตัวไหนเข้าแปด ห้า ห้า แปด สองตัวบนเข้าตัวกลับนะคะงวดนี้อาจได้มาแบ่งปันกันเหมือนเดิมนะคะเป็นแนวทางสองตัวสิบหางเนาะก็จะมีแปด เก้า ห้า เก้า หก ห้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เจ็ด เก้า สอง สี่ สาม หก แปดแล้วก็สอง สองนะคะ อ่าในงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่เราก็มาลุ้นกันนะคะ okลอตเตอรี่นะคะเรามาต่อที่แนวทางของแอดมาลีนะคะซึ่งเป็นแนวทางล่างตรงๆให้มาคือ สาม สอง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ แปดแล้วก็เก้า สี่นะอ่าเป็นแนวทางล่างตรงๆนะงวดนี้จะเข้าหรือเปล่าแอดนำมาฝากกันนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของแอดประเสริฐจันทพันธ์หรือว่าแอดปัญญานั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดนำเสนอไปหลายฉบับแล้วนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางที่เป็นชุดบนล่างแล้วก็แนวทางชุดเต็มด้วยนะคะ สำหรับชุดนี้ เขาบอกว่า ผมว่าต้องมีเลขนี้ ห้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด แล้วก็ แปด หนึ่ง เจ้านี้งวดนี้เน้น เจ็ด แปด นะคะ เจ็ด แปด กับ แปด หนึ่ง คือเน้นนะอ่าแล้วเราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะสำหรับแนวทางของแอดปัญญาหรือว่าคุณประเสริฐนะคะ คนเดียวกันนะ เรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของเจ๊บวยนะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดนำเสนอไปประมาณสองฉบับนะใช่ไหมคะ ประมาณนั้นนะคะสำหรับฉบับนี้เป็นชุดเน้นนะคะอ่าให้มาคือ สอง เจ็ด เจ็ด แปด เก้า หก แล้วก็ สาม สี่ นะคะ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะคะก็ ใหญ่คือเน้น รองก็ตัวเล็กๆนะอ่าเราก็มาลุ้นกันนะคะว่าเจ๊บวยงวดนี้จะเข้าอีกหรือไม่นะคะเรามาต่อที่แนวทางเพิ่มเติมของคุณณรงค์เดชเชนาหรือว่าแอดสายฟ้านะคะ ซึ่งเจ้านี้แอดนำเสนอที่เป็นแนวทางเลขเด่นบนแล้วก็เด่นล่างไปเรียบร้อยแล้วนะคะฉบับนี้เป็นแนวทางชุดสามตัวสองตัวเนาะก็จะมี เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะคะอ่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าแก้มาได้ไหมเราก็มาลุ้นกันเนาะต่อที่แนวทางของคุณอรุณ บุตรมาลานะคะ คุณอรุณบุตรมาลา ใช่ไหมคะอรุณหรืออรันเนาะนะคะอ่าเจ้านี้ให้มานะคะเขาบอกว่างวดนี้ให้ฟันแปดรูดแปดนะแนวทางชุดสามตัวให้มาสองหางก็จะมีสาม แปด สี่แล้วก็สอง เก้า ห้านะคะให้เน้นสองตัวอยู่ที่ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แล้วก็ แปด ห้า แล้วก็ให้กันอยู่ที่ เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง แล้วก็ เก้า สี่ นะคะอ่างวดนี้จะเข้าหรือเปล่าแอดนำมาฝากกันนะคะคุณอรุณบุตรมาลานะคะเรามาต่อที่แนวทางของ ใครคะคุณปอตาปีนะคะซึ่งเป็นแนวทางเลขเด่นล่างนะคะย้ำนะคะว่าเป็นเลขเด่นล่างให้มาเนาะอ่าก็จะมีสอง แปดแล้วก็เก้านะเด่นล่างสามารถมาได้ หนึ่งถึงสอง ตัวประมาณนี้นะคะอ่างวดนี้เป็นงวดแรกที่แอดลงให้นะเรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางของอาจารย์อินตาเพชรแสงนะคะเจ้านี้แอดได้มาเขาบอกว่าให้วิ่งบนอยู่ที่เจ็ดนะแล้วก็ให้ชุดสามตัวเน้นๆอยู่ที่เจ็ด สี่ เก้ารองเจ็ด ห้า เก้านะคะส่วนแนวทางชุดสองตัวบนหรือว่าคู่โต๊ดบนได้นะคะก็จะมี สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า แล้วก็ ห้า เก้า ห้า เจ็ด นะคะเห็นไหมตัวนี้คือห้า เจ็ดนะอืม ส่วนแนวทางล่างให้เด่นอยู่ที่ เก้า นะคะ แนวทางชุด สอง ตัวล่างก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็ เก้าหก นะ งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า แอดนำมาฝากกันนะคะ อาจารย์อินตาเพชรแสงนะ เรามาต่อที่แนวทางนี้ อันนี้แอดไปเจอมานะคะ แอบไปเจอมาได้เอามาฝากกันก็บอกว่าที่มางวดก่อน ห้าแปดแปดห้า แล้วงวดนี้ให้มาคือ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า แล้วก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่งนะ อ่า ใครชอบจัดไป ใครไม่ชอบก็ผ่านเลยนะคะ อันนี้แอดนำมาฝากกันนะคะ ไปเจอมาจากไหนก็มาฝากเนาะ อ่า เรามาต่อที่แนวทางของใบฟ้า เจ้านี้แอดลงหรือยังคะ คุ้นๆเนาะ คุ้นๆนะคะ ถ้าแอดนำเสนอซ้ำอย่างไรนะคะ ต้องขออภัยด้วยนะ เรามาดูนะคะ ใบฟ้าของคุณโก้ปัณวิทย์ให้มาแนวทางชุด สาม ตัวก็จะมี สี่ศูนย์ห้า เจ็ดสามห้า แล้วก็ เจ็ดสามเก้า นะคะ ส่วนแนวทางชุด สอง ตัวก็จะมี ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามห้า สามเจ็ด แล้วก็ สามเก้า นะคะ แนวทางของ อ่าใบฟ้าโดยคุณโก้ปัณวิทย์เนาะ เรามาต่อเลยนะคะที่แนวทางเลขดับนะ เริ่มที่แนวทางเลขดับของ อาจารย์เอกสิทธิ์พีนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางเลขดับล่างเขาบอกว่า ห้า กับ เจ็ด ดับล่างนะยูรู้ยังนะคะ อ่างวดนี้ ห้า กับ เจ็ด ดับล่างเนาะ อ่า เราก็มาลุ้นกันนะคะว่า ห้า กับ เจ็ด จะดับหรือเปล่า แต่ว่าแอบชอบสำหรับ ห้า กับ เจ็ด นะ <laughs> ซื้อแล้วนะคะ <laughs> คือลอตเตอรี่ไม่ได้เนาะใช่ไหม ก็ อ่า ลุ้นรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะ <laughs> อ่า แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของแอดโชยุนะคะ แอดได้มาประมาณ ห้า ฉบับนะ อืม เท่าที่จำได้คือ ห้า ฉบับนะ ฉบับแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวทางเลขดับคงที่ ซึ่งแยกเป็นเลขดับบนแล้วก็ดับล่างนะคะ ดับคู่บนดับคู่ล่างนั่นเองเนาะ สำหรับคู่ที่แล้วต้องบอกว่าผ่านไหมคะ ดับคู่บนนั้น ผ่านนะคะ แล้วก็ดับคู่ล่างคงที่ก็ผ่านนะคะ อ่า สำหรับงวดนี้นะคะ สำหรับงวดนี้ ตัวเลขก็เหมือนเดิมนะคะ ใช่ไหม เป็นแนวทางเลขดับคงที่นะคะ อ่า ดับบนก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดแปด แปดเก้า แล้วก็ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าแปด เก้าเก้า ส่วนแนวทางคู่ดับล่างคงที่นะคะ ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหก สองศูนย์ สองสอง สองหนึ่ง สองสาม สองหก สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามหก แล้วก็ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกหก นะคะ ต่อมาค่ะ ฉบับที่สอง ก็จะเป็นแนวทางรับกินสองตัวบนนะคะฉบับที่สามก็จะเป็นแนวทางรับกินสองตัวล่างนะคะ เรามาดูฉบับที่สองนะคะก็จะเป็นแนวทางรับกินสองตัวบนใช่ไหม อ่าให้มาคือ สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้านะคะและฉบับที่สามเป็นแนวทางรับกินล่างให้มาคือ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ อ่าเราก็มาลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แนวทางเลขดับรับกินสองตัวบนแล้วก็รับกินสองตัวล่างจะผ่านอีกหรือไม่เนาะเพราะว่างวดที่แล้วนั้นผ่านทั้งสองฉบับเลยนะคะ ค่ะปิดท้ายที่แนวทางเลขดับฉบับนินจาแล้วก็ฉบับที่มีคนกระโดดนะคะอ่าฉบับนี้เป็นฉบับที่สี่ใช่ไหมอ่าแนวทางดับฉบับนินจานี้นะคะสำหรับงวดนี้ให้ดับล่างอยู่ที่ หกศูนย์ ศูนย์ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสาม เจ็ดสาม สองหก สี่หก สี่แปด สองแปด ห้าเก้า หนึ่งเก้า หนึ่งห้า ห้าห้า ศูนย์สี่ หกสี่ แปดสอง แล้วก็สามเจ็ดนะคะส่วนแนวทางดับข้างบนก็จะมี สามศูนย์ สามสอง สองหนึ่ง สองเก้า หกหนึ่ง หกเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสี่ หนึ่งสอง หนึ่งหก สี่ห้า สี่เก้า แปดห้า แปดเจ็ด เจ็ดสี่ เจ็ดหก ห้าแปด แล้วก็ศูนย์สามนะคะสำหรับเจ้านี้ฉบับดับนินจานี้นะคะงวดที่แล้วนั้นผ่านนะคะงวดนี้จะผ่านอีกหรือเปล่าเราก็มาลุ้นกันนะคะ อ่าแล้วก็ฉบับที่ห้าฉบับสุดท้ายนะคะจะเป็นแนวทางเลขดับโชยุสั่งดับฉบับคนกระโดดนี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วต้องบอกว่าแนวทางเลขดับคู่บนนั้นไม่ผ่านห้าแปดตรงๆเลยนะคะสำหรับในงวดนี้ให้ดับคู่บนมาก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์แปด สองศูนย์ สองเก้า สี่สอง สี่ห้า แปดหก แปดเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ หกหนึ่ง หกสี่ สามสอง สามหก หนึ่งหก หนึ่งสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ห้าแปดนะคะส่วนแนวทางดับคู่ล่างก็จะมี หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า สองสี่ สองแปด ศูนย์แปด ศูนย์ศูนย์ หกหก หกสี่ สี่ศูนย์ สี่หก ห้าห้า ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า สามเจ็ด เจ็ดสาม แปดสอง แล้วก็เจ็ดเก้านะคะอ่าต้องบอกว่าดับตรงๆเท่านั้นนะคะถ้ากลับเขาก็จะกลับให้เองนะคะหรือว่าบอกให้กลับประมาณนี้นะคะ ค่ะแอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกแนวทางเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมคลิปของเรานะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะแอดจะได้มีกำลังใจที่จะหาแนวทางมาแบ่งปันกันต่อไปแล้วเรามาเจอกันใหม่นะแอดว่าน่าจะเจอกันมืดๆนะคะแอดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ